สิ่งที่ทำให้ไขมันในเลือดสูงมากที่สุดที่แท้คือสิ่งนี้ค่ะ หลายคนพอมีค่าไขมันในเลือดสูงก็พยายามควบคุมอาหารการกินแต่ผลก็คือไขมันไม่ลดลงเนื่องจากไขมันในเลือดที่เกิดจากการทานนั้นน้อยค่ะแต่เกิดจากการที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเองเยอะกว่ามากค่ะด้วยสัดส่วนคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายสร้างขึ้นเองและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทานนั่นเองค่ะหลักฐานที่สามารถยืนยันสิ่งนี้ได้ก็คือ ยาคอเลสเตอรอลที่มีอยู่สองกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่งเข้าไปช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากทางเดินอาหาร หมายความว่าเข้าไปป้องกันจากอาหารการทานของเราเลย เมื่อเราทานอาหารที่มีไขมันสูงเข้าไป ยากลุ่มนี้ก็จะเข้าไปบล็อกไว้ไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และยากลุ่มที่สองคือยาที่จะเข้าไปลดการสร้างคอเลสเตอรอลของร่างกายเรายาทั้งสองกลุ่มมีการทดลองให้ผู้ที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลทาน แล้วพบว่ากลุ่มที่ทานยากลุ่มที่หนึ่งยาช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากทางเดินอาหารนั้นช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้เพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในทางกลับกันในกลุ่มที่ทานยากลุ่มที่สองซึ่งเข้าไปยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลของร่างกายสามารถลดคอเลสเตอรอลลงได้ถึงครึ่งหนึ่งนี่ล่ะค่ะหลักฐานชิ้นสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามหาปัจจัยหลักปัจจัยเดียวที่สามารถทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นสูงได้มากที่สุดที่เราควบคุมได้นั่นก็คือความเครียดค่ะเนื่องจากความเครียดจะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลให้เยอะขึ้นเพื่อนำไปสร้างฮอร์โมนเพื่อไป support ความเครียดดังนั้นหากต้องการให้คอเลสเตอรอลลดลงได้มากและดีที่สุดคือการควบคุมความเครียดนั่นเองค่ะ แม้วันนี้เรายังไม่เห็นอันตรายของการมีคอเลสเตอรอลที่สูงแต่ในระยะหนึ่งที่มีการสะสมของคอเลสเตอรอลจนทำให้เกิดเส้นเลือดแดงตีบอุดตันซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจขาดเลือดและ stroke อัมพฤกษ์อัมพาตและยังเป็นภัยเงียบซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคต่างๆได้อีกมากมายค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตันควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือดมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปีเพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือดปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดหลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาดเลือดไหลเวียนดีไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า